สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดขึ้นณลานกิจกรรมหน้าหมู่บ้านปาริชาต และได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ทั้ง หกสิบเจ็ด รูป จากธุดงคสถานล้านนา วัดเกษตรใหม่ และวัดวิเวกวนาราม เป็นเนื้อนาบุญในการรับบิณฑบาตจากสาธุชน โดยมีพระครูสังฆรักษ์วิโรจโน เจ้าอาวาสวัดเกษตรใหม่เป็นประธานสงฆ์ โดยท่านประธานฝ่ายฆราวาสคือคุณศุภชัย เอี่ยมสุวรรณ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และถวายพานสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นสาธุชนร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายสังฆทาน โดยมีนายแพทย์อุทัย คุณปราณีเจษฎาภรณ์ กัลยาณมิตรซาร่าราโซ นำกล่าวคำถวาย จากนั้นกัลยาณมิตรกล้าตะวันศรีสว่าง นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิต ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับโครงการหมู่บ้าน Land and House แม่โจ้ และคณะกรรมการจัดงานที่ได้ร่วมกันจัดงานตักบาตรต้อนรับปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ก็ขอให้ทุกท่านในหมู่บ้านนี้มีความสุข มีความเจริญ อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข และมาร่วมสั่งสมบุญกุศลในบวรพระพุทธศาสนาเป็นประจำ ชีวิตการงานจะได้เจริญก้าวหน้า และยังปลูกฝังศีลธรรมให้แก่เยาวชนบุตรหลานในครอบครัว ได้รู้จักวัฒนธรรมชาวพุทธอีกด้วย นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่เกิดขึ้นจากบรรยากาศที่ทางธุดงคสถานล้านนา ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมงานบุญนี้ ทำให้เห็นเครือข่ายทั้งบ้าน วัด โรงเรียน แล้วก็คนในชุมชน ได้ร่วมกันสานสัมพันธ์ผ่านวัฒนธรรมชาวพุทธอันงดงาม อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านในหมู่บ้านปาริชาติ หรือว่าโครงการ Land and House ของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับ